สวัสดีครับ ผมชื่อนายพณิวัฒน์ ประมาณนะครับรหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสาม นะครับ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ รหัสวิชาครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม ครับ Computer Design ครับ วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม SolidWorks นะครับ โดยใช้วิธีการเขียนตามดังนี้นะครับผม นี่ครับก่อนอื่นนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม SolidWorks กันนะครับ ครับผมครับต่อมานะครับ ให้เรามากดทำเป็นโครงสร้างก่อนนะครับผมที่เส้นลายนะครับ ให้เรากดลากขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นนะครับ ให้กดซ้ำลายที่เดิมนะครับ ให้อยู่ประมาณตรงไหนดีครับ ตรงนี้ อ่าครับผมแล้วก็กด อี ซี นะครับ <coughs> ครับจากนั้นนะครับ ก็ให้เรามาทำ แล้วก็ครับให้เรากดตรงนี้ต่อเลยครับ ที่มาสร้างงานกัน อันที่สามนะครับเรามากดระหว่างตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับโอเค ดูเส้นนะครับ ไม่ต้องเยอะเกินนะประมาณนี้ครับกด ซี ซี นะครับ ครับต่อมาครับให้เรามาทำเส้นต่อไปนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ Spline นะครับ ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ขึ้นไปตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่ลงสูงเกินนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กด ซี เอ ซี นะครับผม ต่อมานะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างสร้างลายต่อไป กด อันที่สามนะครับ อ่า ครับผม ครับให้กดแล้วกดข้างๆนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะเกิน ประมาณนี้ ผมแล้วก็เข้ามาประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากแล้วก็กด เอ ซี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับต่อมาครับให้เรามากดตรงที่เส้นตรงนี้ครับให้เลือก Spline นะครับ นี่ครับให้เรากด ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก อันนี้ ประมาณนี้ครับ กด Exit นะครับผม ครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาให้เรากดทีมนะครับผม กดทีมเสร็จแล้วให้กดอันแรกเลยครับ ให้เรากดคลิกเมาส์ข้างซ้ายค้างไว้นะครับ ไปกดตัดเลยนะครับ นี่ครับ ให้เราตัดเลยนะครับ นี่ครับ ตัดขาดโบ๊ะๆนะครับผม ครับ นี่นะครับ ให้เราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ ก็คือของ ของอันแรกนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดย้อนกลับนะครับ เราจะมากดที่ทีมอีกครั้งนะครับ โดยที่ใช้คำสั่งตัว Condor นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรากดตัวเส้นข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ตัวแรก จะให้กดฝั่งนี้ พอเป็นหน้าต่างนี้ใช่ไหมให้เรามากดฝั่งนี้ เริ่มที่เส้นนี้นะครับ ให้กดตัวนี้ กับตัวนี้ครับ นี่ครับ งานก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้เรามากดที่ทีมนะครับผม ครับ เรามากดตัวนี้ตัวที่เดิมนะครับ ให้เรากดเส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้ ต่อมานะครับ ให้เรากดเส้นนี้ครับ กับเส้นนี้ครับ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ ต่อมานะครับ ก็ให้กด ให้กดเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้ ขออภัยครับ กดทีมก่อนนะครับผม ครับ ต่อมานะครับ แล้วกดเส้นนี้ สักครู่นะครับ ครับ ครับ ก็มากดที่ทีมใหม่อีกครั้งนะครับ ให้เรากดเส้นเดิมนะครับเมื่อกี้ คือเส้นนี้กับเส้นนี้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากด ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดที่ทีมเหมือนเดิมนะครับผม ให้เรากด อ่า ใช้ตัวนี้ครับ กับเส้นนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตานี้ครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดทีมนะครับผม กดคำสั่งตัวนี้นะครับ ให้กดเส้นนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หน้าแรกก่อนครับ ครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดย้อนกลับเลยครับผม นี่ครับ ให้เรากดย้อนกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับ
ทิมอเวย์
ครับ ต่อมานะครับ ให้เรามากดทีม ไอ อาร์ วี นะครับ ตัวที่สามนะครับ ครับ ให้เราเริ่มกดเส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้ สองเส้นนี้ครับ เป็นเส้นไหนนะครับผม เมื่อต้องการที่หาเส้นตรงนี้เอาออกไปนะครับ ให้เรากดคลิกดูนะครับ นี่ครับ มันจะออกใช่ไหมครับ ประมาณนี้เลย เพราะมันเป็นข้างนอกเป็นเส้นไหนนะครับ ให้เรากดอีกทีนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม จากนั้นให้เรากดย้อนกลับเลยครับ ครับต่อมาครับให้เรามากดที่ทีมเดิมครับ จากนั้นให้เรามากดอ่าคำสั่งตรงนี้นะครับ ครับให้เรากดเส้นแรกกับเส้นนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้เราอยากรู้ให้ให้เรากดเส้นนี้ครับ มันจะเอาตัวข้างนอกตรงนี้หายไปครับ ครับ แล้วก็มากดเส้นที่สองกับเส้นที่สามเพื่อที่กด ครับ ทั้งหมดนี้อ่า ตัวนี้มันทำให้ตัวนอกหายไปนะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้เรากดย้อนกลับนะครับผม กดเลยครับ ย้อนกลับครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เส้นนี้ ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดที่ทีมเลยนะครับ อ่า เราจะมาใช้ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เส้นนี้ครับ บ่งบอกว่าให้เรากดเส้นไหน มันก็จะหายไปครับ เช่นครับ เรากดตัวนี้นะครับ โบ๊ะ เห็นไหมครับ หายไปนะครับ ให้เรากด อ่า เส้นไหนก็ได้ครับ ลองเส้นนี้ดูครับ แล้วก็เส้นนี้ด้วยครับ ครับ อ่า เส้นนี้มันทำให้เราบ่งบอกว่า ถ้าคุณต้องการที่ว่าอยากเอาเส้นนี้ออกให้คุณกดครับผม ครับ ทีนี้นะครับ ให้เรากดย้อนกลับนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วหน้าตาอย่างนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้ให้เราจานคุมนะครับ ครอบนะครับผม ให้เรากดลบออกนะครับ ครับผม ครับ ต่อมานะครับ ก็ให้เรามาเริ่มกันตัวใหม่นะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้ครับ กดตัวนี้ครับ เส้นนะครับ ไม่ต้องเล็กมาก ไม่ต้องใหญ่เกินนะครับ เพื่อที่จะกำลังสวยงามพอดีสามมิตินะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นให้กด อี เอส ซี นะครับ จากนั้นให้เรามาทำวงกลมตรงนี้นะครับ โดยใช้ที่กดตรงนี้ ครับผม ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ อ่า วงกลมประมาณนี้ไม่ต้องเล็กเกิน ไม่ต้องใหญ่เกินนะครับ อ่า จากอันนี้แล้วก็ อี เอส ซี ครับผม ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดคำคำสั่งครับ Spline นะครับ อันแรกนะครับผม กดตรงนี้นะครับ ปึ้ง ครับผม ไม่ต้องกดสูงมาก ประมาณนี้นะครับ ก็อีกนิดนึงครับ ประมาณนี้ ก็จะได้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ อี ซี ครับ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ ต่อมานะครับ ให้เรามาทำเส้นลายครับผม ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเยอะมาก อ่า ประมาณนี้แล้วกด เอ ซี นะครับ ต่อมาครับ เราจะทำเป็นเส้นต่อนะครับ โดยใช้เข้าที่ทีมนะครับ นี่ครับ เรากดตัวนี้นะครับ เรากดนี่นะครับ ให้เป็นเส้นต่อใช่ไหมครับ แล้วเรากดกดไปเลยครับ ครับ ครับเราก็กดไปต่อแล้วครับ อีกสักครู่มานะครับ นี่ครับเราก็กดต่อไปเลยครับ อ่านี่ครับหน้าตางานก็จะประมาณนี้ครับ แล้วกด อี ซี ครับ นี่ครับ อ่า คือเส้นนี้ครับ มันทำให้การต่อต่อจบมานะครับ จากนั้นครับเราก็ลบทิ้งเลยนะครับผม ปุ๊บ โบ๊ะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาทำงาน ครับผมต่อมานะครับ ให้เรามากดเส้นลายก่อนครับ ที่เราลากนะครับ คู่นะครับ กดเส้นลายครับ ไม่ต้อง โอเคครับประมาณนี้ครับ แล้วก็กด อี ซี นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาทำเส้น เส้นนี้นะครับ ตัวนี้เลื่อนไปครับ ประมาณขึ้นไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมแล้วก็กดตกลงนะครับ ก็กด ซี เอส ซี นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาใช้เส้นลายไอ้เส้นนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากครับ ให้มันเท่ากับตรงนี้นะครับ นี่แล้วกด ซี เอส ซี ครับ นี่งานก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดใช้เครื่องวงกลมต่อนะครับ ให้กดวงกลมอยู่ประมาณเส้น ประมาณนี้ โอเค กด ซี เอส ซี นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับงาน แล้วก็ลบทิ้งได้เลยครับ อ๋อ ยังนะครับ ยังไม่ลบทิ้งครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ให้ทำไอ้นี่ต่อเลยครับ ครับต่อมานะครับ ให้เรากดที่ True นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้เราเลือกคำสั่งตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรามา เลือกตรงนี้นะครับ อ่า จุดนี้ครับ มันจะเป็นเส้นแบ่งนะครับ ให้เรามากดตัวนี้ครับ สักครู่นะครับ เราจะมาเกิดเลือกคำสั่งใหม่ครับ เอาใหม่ครับ True ใหม่นะครับ เรากดตรงนี้ นี่นะครับ เมื่อกี้ นี่นะครับ แล้วกดคำว่าใช่นะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เรามากดคำสั่งตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกจุดระหว่างตรงกลางนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่เหมือนกันนะครับ กดตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ อ่า ตัวนี้เราหายไปไหนครับ ครับ ขออภัยครับ อ่า วงกลมหายนะ เราจะสร้างขึ้นวงกลมขึ้นมาใหม่นะครับ มานี้ครับผม แล้วก็กด ซี เอส ซี นะครับ จากนั้นเรามากดที่ Tool ใหม่นะครับ ครับผม แล้วกดคำว่าใช่นะครับ ตรงนี้ครับ หาจุดกึ่งกลางครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่ครับ เมื่อกี้เราทำตรงนี้นะ กดใหม่ทีครับ นี่ครับ ก็จะมานี้ครับ ครับ ต่อมานะครับ ครับ ต่อมาครับ เราก็จะไอ้ตรงนี้ต่อเลยใช่ไหมครับ ให้เรากดคลิกไปเลยครับ เพื่อที่ว่าจะดูเส้น ให้เรากดตรงนี้ พอตรงนี้นะครับ ให้กดตรงนี้ครับ แล้วกดติ๊กถูกนะครับ เห็นไหมครับ เส้น ก็จะประมาณนี้ครับ เส้นนี้ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับครับ อ่าครับ เส้นวงกลมนี้นะครับ มันยังไม่ทำแบบนี้ทีนะครับ ให้กดที่ทูเพื่อนๆนะครับ จากนั้นให้เราดูครับ จากนั้นครับ ให้เราทำตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราแบ่งครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราจะเป็นแบ่งเส้นครบแล้วนะครับผม ครับ อ่า สักครู่นะครับ อันนี้เส้นมันหายไป เรากดย้อนกลับก่อนนะครับ พอเรากดย้อนกลับ อ่า เราทำใหม่นะครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดเหมือนเดิมนะครับ ไปกดตัวนี้ นะแล้วกด อ่า ตัวนี้นะครับ เพื่อให้กดหายไปนะครับ กดครั้งนะครับ นี้ นี่ เส้นก็จะหายไปครับ จากนั้นให้กดกดย้อนกลับนะครับ อีกทีนึงครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดจุดจุดเขียนนะครับ กดนะครับ แล้วกดดีได้ดูครับ นี่ครับ ให้ลองทำทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะออกหมดเลยนะครับ ถ้าเรากดหมดแล้ว นะครับ <coughs> ต่อมานะครับผม
Like
ครับ งานของเราก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า วันนี้ขอผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ วันนี้ขอจบการเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ